WoW Dara ช่วงนี้นะคะ อุ้มพาคุณผู้ชมมา WoW Dara ที่เรียกได้ว่าเป็น Princess and Prince of Dance ก็ว่าได้ค่ะ อุ้มกำลังพูดถึง Grand และ Hunz เดอะสตาร์ค่ะ ใครที่ติดตามผลงานของทั้งคู่มาตั้งแต่แรกนะคะ ก็คงจะทราบดีว่าทั้งคู่เนี่ยเต้นเลิศเต้นเก่งมาตลอดเลยค่ะ จนเมื่อทั้งคู่นะคะได้มีโอกาสมาร่วมงานกันใน 5 6 7 8 The Star in Concert แฟนๆ หลายๆคนก็ชอบมาก จนมีกระแสออกมาค่ะ เรียกร้องอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยได้ร่วมงานกัน ซึ่งวันนี้แหละค่ะ ทั้งคู่ก็มีผลงานเพลงร่วมกันแล้วนะคะ นั่นก็คืออัลบั้ม Live to Dance และอุ้มก็อยู่ที่สถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอค่ะ ซึ่งเขาทำเป็น music dance series ค่ะคุณผู้ชม เบื้องหลังจะเต้นยับขนาดไหน ไป WoW Dara กันเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมขามาอยู่กับ Grand แล้วก็ Hunz ค่ะ สวัสดีค่ะ คือต้องบอก Hunz ตรงนี้ว่านี่คือพี่อุ้มนี่คือ Grand โอเค
อ๋อโอเคครับ
อย่าจำสลับกันนะคะเพราะเหมือนกันมาก
อ่ะอย่าจำสลับกันใช่ Grand มาม่าและ Grand เดอะสตาร์
แกรนมาม่าแล้วกันเดอะสตาร์
อยากให้ตัวจริงเสียงจริงยืนยันกับคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้กระแสตอบรับจาก 5 6 7 8 The Star in Concert มันแรงมากกับการร่วมงานของ
ครับ
อืมค่ะ
คู่วันนี้มีผลงานให้กับแฟนๆแล้ว
ใช่แล้วค่ะก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคอนเสิร์ตนะคะเราก็เลยจัดทำเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะคะก็คือเป็นอัลบั้มคู่ของ
ใช่ครับผม
Grand กับพี่ Hunz นะคะที่มีชื่อว่า
ครับผม
Live to Dance นั่นเองนะคะก็คือเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เราจะเอาเพลงฮิตจากในเมื่อในอดีต
ทูแดน
ค่ะ
นะคะมาทำ
ครับผม
ในอดีต
เป็นในเวอร์ชั่นของเราคือเรียกว่าเป็นเพลง cover นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วเพลงจังหวะ medium ยังไงเราเอามาจับทำเป็นเพลงแดนซ์หมดเลยนะคะ
เต้นได้หมดเลย
แล้วก็ต้องบอกว่าเราพยายามหาสิ่งที่พิเศษมากๆมาให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันแน่นอนครับ
ใช่
ใช
ผม
คือ่เราเวลาดูสองคนนี้เต้นอ่ะ มันมีความสุขแล้วมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเหมือนง่ายอ่ะ แต่จริงๆแล้วพอมาเต้นเองมันเปรี้ยๆนะ
ครับ
จุดนี้นะ
มันก็จะมีอย่าง MV Music ที่เรากำลังถ่ายเนี่ยก็คือจะต้องบอกว่าเพลงก็ใครมันจะไปรู้หลับเนี่ย
ค่ะ อืม
เราพี่ choreograph เขาก็คิดท่าให้เหมือนทุกคนที่ได้ดูเนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ อ่า
ในท่าเต้นอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็น
เต้นตามไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่เต้นตามไม่ยากครับก็เป็นท่าเต้นง่ายๆก็
ค่ะ
จะได้มีส่วนร่วมด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
รู้มาเขารออยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รู้มาเขาคอยเธอคนเดียว
ที่อยู่มันล้อเล่นล้อเล่นนะ
รู้มาเขารอให้แลเลี้ยว
โอ้ยไม่จริงมันคงไม่มีหรอก
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
ไหนอะไหนอะไหนอะคนไหนอะ
ทำไมไม่รู้ ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะ
ว้าวอุ้มเพิ่งรู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเคล็ดลับการ ออกแรงของน้อง Grand เนี่ยก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยปกติที่เราเคยได้ยินนะคะ ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะกินกล้วยหอม แต่ว่าน้อง Grand เนี่ยไม่ชอบทานกล้วยหอมค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกล้วยน้ำว้าแทน ซึ่งวันนี้ทานไปแล้วหนึ่งลูก ลูกนี้กำลังจะเป็นลูกที่สองค่ะ นี่คุณแม่ฝากมาให้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวไปเสิร์ฟกล้วยน้อง Grand ดีกว่าไป
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
กล้วยเพิ่มพลังงานค่ะ นี่ทำให้น้อง Grand สามารถเพิ่มพลังงานได้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆอยากจะบอกว่ากล้วยเนี่ยเป็นเคล็ดลับของ Grand รู้ไหมว่าได้เคล็ดลับมาจากใคร
จากใครคะ
มาจากสิงโต
สิงโต
ต อนอยู่ในบ้านเดอะสตาร์ใช่ตอนอยู่ในบ้านเดอะสตาร์สิงโตจะต้องขอกินกล้วยก่อนขึ้นเวทีหนูก็ไม่เข้าใจว่าสิงโตกินกล้วยทำไมอ่ะอุ้ยตลกจังเลย
จริงอะไร อืม อืม เออ
สักพักมากินแล้วก็เต้นถึงได้รู้ว่า
อ๋อมันมีแรง
เองกินเข้าไปเนี่ยแต่ต้องกินสองลูกก็มีแรงทันทีเลยจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ากล้วยมันมีโพแทสเซียมโพแทสเซียมมันเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันแบบแข็งแรง
โอเคงั้นรีบกินเลย เคล็ดลับนี้ทำให้น้อง Grand แข็งแรงเหมือนพี่ฮั่น
ว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ทำไมถึงไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
คือเนื้อเรื่องใน MV ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนว่าเป็นกลุ่มผู้ชายผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่แบบชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มาที่ตู้เกมนะคะแล้วแฟนกับพี่ฮั่นเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวการ์ตูนในตู้เกมที่เขาจะเลือกว่าจะให้คนไหนเต้น
อืม ค่ะ อืม
นะคะกลุ่มผู้ชายเขาก็เลือกพี่ฮั่นแล้วกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลือก
อืม
Grand นะคะพอเขาเลือกแล้วเนี่ยก็เต้นเต้นกันไปสักพักก็มีพี่ฮั่นกับ
อืม
Grand ตัวจริงออกมาเต้นกันด้วย
คุณผู้ชมคะรายงานณจุดเกิดเหตุเมื่อกี้ตอนเต้นหน้าใกล้กันมากหน้าใกล้กันมากย้ำว่าใกล้กันมาก ซึ่งความพิเศษของทั้งสองคนนี้นะคะ หลังจากที่ได้ร่วมงานกันแล้วเนี่ยก็เปิดตัวมาด้วย Music Dance Series โอ้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเป็น Music Dance Series อะคะ
ก็ต้องบอกว่า พวกเราเต้นยับมากมันก็เลยคิดว่าสำหรับการที่จะออกมาเพลงเดียวคงไม่พอหรอก
ใช่
ไม่
ต้องมีความพิเศษนิด
มัน
ใช่
นึงนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็น3เพลงต่อกันเลยนะคะก็คือเพลง
ใช่ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
นะคะที่เป็นเพลงคู่ของพี่ฮั่นกับ
ครับผม
Grand นะคะแล้วก็เพลงต่อไปก็คือโอโอยของ
ครับผม
Grand นะคะ
โอ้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 
โอโอยน่ากลัวจริงเลยถูกต้องค่ะแล้วก็
แล้วก็อย่ามองตรงนั้นครับผม
ของพี่ฮั่นนั่นเอง
ใช่
ให้ตรงไหน อย่ามองตรงไหน
จริงๆคำจำกัดความของ ชื่อเพลงเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะครับเพราะว่าเพลงเขาบอกว่าอย่ามองตรงนั้นแต่ว่าทุกคนจะมองแบบไหนก็แล้วแต่ครับ
ใช่เพราะทุกครั้งเวลาเจอพี่ฮั่นก็จะแบบทุกคนก็จะยืนยันว่าพี่ฮั่นแข็งแรงแกพี่ฮั่นว่าแข็งแรงไหม
แข็งแรงมากค่ะแข็งแรง
ใช่ทีนี้เราอยากรู้ว่าส่วนไหนแข็งแรงที่สุดเราก็จะมองตรงนั้นเวลาพี่ฮั่นเต้นออกมาอย่างนี้ไงเราก็เลยโอเคเดี๋ยวไปฟังกันเองแล้วก็ไปดูกันแล้วรับรองว่าจะต้องมองแน่นอนนะ
ครับผม
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไม่จะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก
ไม่เคยรู้
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
และในวันถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หนุ่มฮั่นก็ต้องเต้นเต้นแล้วก็เต้นก็เลยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พูดอย่างไร ถ้าคิดจะบอกว่าใจตรงกัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไม่จะไม่รู้
ตอนนี้ก็จริงๆเจ็บที่เท้าเฉยๆครับ แต่ก็ทายาแล้วแล้วก็ใส่ที่เช็ดแล้วหายห่วงหายห่วงไม่ต้องห่วงครับเรื่องเจ็บเพราะว่าอยากจะทำผลงานที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้ดู
จะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะ
ว้าวงานนี้ต้องปรบมือให้หนุ่มฮั่นดังๆที่ทุ่มเทเกินร้อยเพื่อมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะ
ไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งคู่ฝากอัลบั้มนี้ซึ่งร่วมกันเป็นอัลบั้มแรก
ค่ะ
Live to Dance พี่ฮันก่อน
ครับผม ครับผม ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับสำหรับอัลบั้มโปรเจกต์นี้ Live to Dance นะครับอยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยทั้งสองคนตั้งใจทำกันมาก
ครับ
แล้วก็เพลงแต่ละเพลงอยากให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมสนุกด้วยกันได้แน่นอนนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับผม
แต่ละเพลงเนี่ยเราพิถีพิถันกันสุดๆเลยนะคะแล้วก็อย่างซิงเกิลแรกที่จะปล่อยคือก็ใครมันจะไปรู้ล่ะนะคะก็จะปล่อยวันที่
ค่ะ
14 พฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็ MV ก็คือ Music Dance Series เนี่ยก็จะปล่อยหลังจากนั้นมายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง
พูดถึงคำว่าบรรยากาศชวนเพลียงพล้ำครับพี่ดิวคือพี่อุ้มฟังครั้งแรกพี่รู้สึกแบบ
ครับ อ่าฮะ สยิวกิ้ว
เฮ้ย ต้องการสื่อสารอะไรอ่ะ
เป็นคนใจง่ายไหมเธอ